ครูจะเขียนว่าอ่ะครูตั้งหัวข้อว่ากราฟ กราฟระหว่าง กระแสไฟฟ้า คือ I นะกระแสไฟฟ้าคือ I กับ เวลา เวลาก็คือ T แล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเรา ในเงื่อนไขที่เราพูดว่าพิจารณา พพิจารณากระแสไฟฟ้า ไฟฟ้า I เนี่ยนะ ที่ไหลผ่าน ไหลผ่านตัวนำ ตัวนำ ที่ไหลผ่านตัวนำ อย่าง สม่ำเสมอ ถ้าพูดคำว่าสม่ำเสมอแล้วนักเรียนถ้ากราฟจะเป็นลักษณะเป็นกราฟเป็นเช่นใด ถ้าสม่ำเสมอ ลักษณะกราฟจะเป็นเช่นไร มิ้น ลักษณะกราฟจะเป็นเช่นไร ถูกต้องครับบิว ไอ ไม่ไม่ถามดีกว่า ถามแล้วมีใครตอบทุกคน เส้นตรงถูกต้องแต่เป็นลักษณะเช่นไรครับ อ่า จะเป็นกราฟเส้นตรงถ้าสม่ำเสมอ ก็หมายความว่าเริ่มต้นมันมีเท่าไหร่ ต่อไปมันก็มีเท่านั้นผ่านไปเท่านั้น อ่าแกนนอนนี่ครูให้เป็นเวลาทีแกนตั้งนี่ครูให้เป็นกระแส เขาจะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง กราฟจะเป็นเส้นตรง เวลาผ่านไปเท่าไหร่ฉันก็มีเท่านี้แหละมีเท่านี้แอมแปร์มีเท่านี้แอมแปร์ อ่านี่ T ตรงนี้ แกนตั้งตรงนี้ก็เป็น I นักเรียนจะเห็นว่าอย่างหนึ่งนะครับอย่างนี้ slope ไปเท่าไหร่เนี่ย slope เป็นเท่าไหร่ ถ้าเป็นเส้นตรงขนานกันแนวนอนอย่างนี้ slope ไปเท่าไหร่ ศูนย์นะ ถูกต้อง <laughs> นักเรียนครับดูเนี่ยและแต่ว่าพื้นที่ใต้กราฟนี่คืออะไรครับ พื้นที่ใต้กราฟคืออะไร พื้นที่ใต้กราฟมันก็คือ พื้นที่ใต้กราฟ Q ถูกต้องครับ ใต้กราฟ ก็จะคือ Q เอ่อ I โทษที คือ พื้นที่ใต้กราฟก็ ตรงนี้ I ตรงนี้ T มันก็จะเป็น I คูณกับ T ใช่ไหมครับ อ่าซึ่งจะเท่ากับ ปริมาณประจุไฟฟ้านั่นเองครับ Q คราวนี้ในเงื่อนไขต่อไปอีกกรณีหนึ่ง ในกรณี กระแสไฟฟ้า I มีการเปลี่ยนแปลง อย่าง สม่ำเสมอ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างสม่ำเสมอ ดินสอครูแท่งนี้ไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะ ไม่เหมือนคนบางคนแถวๆนี้ดำเยอะเยอะ แต่ฟ้าบอกตัวเองหนูไม่ดำ หนูไม่ดำ แม่ให้มา อย่างนี้เอง ในกรณีที่มีกระแสเปลี่ยนแปลงอย่างสม่ำเสมอ เราก็จะเขียนกราฟได้อย่างนี้ครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเวลา t เท่ากับศูนย์เออ เส้นแท่งนี้ดำหน่อย ผู้ชอบดำคือหมายถึงดินสอนะฮะ <laughs> ถ้าสม่ำเสมอนะเวลา t เท่ากับศูนย์กระแสก็เป็นศูนย์ด้วยพอ t เปลี่ยนแปลงไปเขาจะเพิ่มขึ้น อย่างคงที่ อย่างนี้ พื้นที่ใต้กราฟตัวนี้ ก็คือ Q เหมือนกัน ตัวนี้ก็คือ Q อ่าตัวนี้เขียน Q ด้วยอ่ะ กราฟตัวนี้ก็เขียน Q ด้วยนะ พื้นที่ใต้กราฟตัวนี้ก็ Q ด้วยนะ นี่ก็คือคือ Q เหมือนกัน หรือถ้าเราจะให้เป็น I เฉลี่ย ตรงนี้เป็น I นะ ตรงนี้เวลา T นะ ตรงนี้เป็น I ฉะนั้นถ้าเราหา I เฉลี่ย อ้าวมาเขียนตรงนี้ก็ได้เอา เทียบเคียงกันง่ายๆเนี่ย T I ครูก็จะเขียนไปอย่างนี้ได้ ตัวนี้ T ตรงนี้จะเป็น I ส่วนสองใช่หรือไม่ครับ ใช่ไหม ก็เป็นพื้นที่ใต้กราฟเหมือนกัน ถูกต้องไหมฮะพื้นที่ใต้กราฟเป็น Q ทำไมเป็น I ส่วนสอง เพราะว่าอย่างนี้ครับ เพราะว่า กระแส เราต้องคิดเป็นกระแส ไฟฟ้า เฉลี่ยครับ กระแสไฟฟ้าเฉลี่ย ก็คือ I average ครูเขียน เอ วี เอ วี นี่คือ average ก็จะเท่ากับตั้งแต่ศูนย์ไปถึง I ใช่ไหมฮะ สองข้อมูลใช่ไหมฮะ การเฉลี่ยก็คือจำนวนข้อมูลเอาข้อมูลมารวมกันแล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลทางสถิตินะฮะ ก็คือ I บวกศูนย์หารด้วยจำนวนข้อมูลคือสอง สองข้อมูล ถูกต้องไหม อ่า เพราะฉะนั้น พื้นที่ใต้กราฟ Q นะครับ ก็จึงเป็นก็คือพื้นที่ของสามเหลี่ยมนี่เองสามเหลี่ยมมุมฉากนี่ใช่ไหมฮะ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานก็คือ t คูณสูงคือ i I t นั่นก็คือเป็น เป็น I average คูณ t นั่นเอง